อุ้ยเข้าหัวกูเลย
What? Go, go, go!
เดี๋ยวเราด้วยดิ เดี๋ยวมึงไม่เห็นกล้องเหรอวะ
เห็น
หลังมา
Kill.
Last player standing.
อุ้ยประตูมา
Spike down. C. One enemy remaining.
Four down. I got spike.
นี่กูมีสไลด์อีกที
I'm out of here.
เย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือแปดเหลือแปด เฮ้ย พุกเหรอ
วัดเลยน้องตรงนี้แหละน้องวัดเลยเนี่ยได้เลยเนี่ย
กูเจอปืนฟรีแล้วเดี๋ยวกูตามคนมีปืนฟรีไปกัน
ใช่ปะ
กูได้ปืนฟรี
เฮ้ยปืนพกกูอะแมว
แมว กูจะเอาปืนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน
Gotta go.
ข้างในมีนะ
เฮ้ยโอ้โหนัดเดียวเองไอ้เฮ้ย
Reloading.
เอย
Eliminate.
ทางนี้มา
กูอยู่ด้วย
เดี๋ยวทางนี้มาทางนี้มา
โอ้โหจัด
ตัวนี้มา อะไร
เรียบร้อย
เฮียโคตรแม่น
เขาผมบงๆเลยอ่ะนี่กะ
อุ้ยสูงขึ้นอยู่ดีก็สูงขึ้น
One enemy remaining.
เฮ้ยต้องทำอะไรแล้วกูอะตีตึง
อันนี้มาวินโดว์
วินโดว์วินโดว์วินโดว์บี
วินโดว์ไง เอ๊ะไม่ไปยิงวะ
Player standing.
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกับ
เกือบตายสัส
กดเลยกดเลยกดเลย
เหี้ยมันเปลืองไอ้สัส
ไม่เข้าอีกทางเข้าทางนี้ไม่เข้าทางนู้นไปไอ้เหี้ย
ไม่เอาอ่ะ บอกไอเบียร์ป่ะ
ได้กูบอยเบียร์เลย
Shocking.
โอ้โหเฮ้ย
Shocking. Almost loading.
น้องอยู่ไหนวะ
Enemy spotted A.
น้องเลย
แม่งเอ้ย
มาหลัง
ไม่รู้ว่าตรงนั้นตรงนั้น
On.
กูจะไปแล้วดิ
เฮ้ยพุกเหรอ
ไม่อุ้ยไอ้เหี้ย
กี่มันเป็นช็อตที่โคตรเหี้ยเลย
ปุ๊กเหี้ยเลยโดนหัว
ไอ้เหี้ยมันทะลุไอ้นี่เลยอะทะลุไม้เลยเว้ย
มีกาก
อันนั้นไม่เหี้ยเลยกูได้ของใหม่อะ
โอ้ยก็กากกูดิกูต้องทำอะไรบ้างแตกกันเลยจ้า
ไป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 
โอ้ยเหี้ยกูทิ้งปืนทำไม
ใครบอกไอเบียร์ลืมปืน
กูทิ้งปืนทำไมวะ
Out of charges.
ใครบอกกูเข้าทีหลังไม่มีหรอกกูเข้าคนที่สามเลยดิรีบวางรีบจบเนี่ยน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่ากูยิงหัวแล้วนะ
โอ้ยไม่น่าเดินเลยกู
มันจะตายแล้วเว้ยโน่
Joke's over!
ไม่ใช่ตัวดีนะ
Here.
ชิบหายแล้ว
วิ่งมาอย่างเงี้ย
ต้องเล่น
อย่างนี้เลย
ต้องเล่นปืนนี้ว่ะ ของหมดแล้วเว้ย
วัดเลยวัดเลยวัดเลย
I'm out of here.
ปัง
เฮีย
อยู่ไปแล้วทำไมมึงตายวะ
มีชุบปะเนี่ย
มันจะฮิวไม่ขึ้นไม่มีชุบ
Coming through.
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บออฟเก็บออฟเก็บเก็บเออ
อ๋อ
My ultimate is ready. Your duty is reloading.
โอ้ย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริง
เอาปืนขึ้นมา
เจ็ดคอมเมนต์มุมนี้จริงๆนะครับผม
Go, go, go.
ไม่อยากเล่น
เฮ้ยน้องๆมีนะมีนะมีนะมีเนี่ยอยู่ข้างนี้เลยเว้ยโอ้แม่งไม่ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
น้องน้องมอช้า
30 seconds left.
ยิงตามมึงไม่ทัน
ไม่กูเนี่ยแหละยิงทำไมกูถึงยิงไม่โดน
Last player standing.
มันยังไงไม่รู้ไม่เวลากูยิงแม่งแบบไอ้เหี้ยเป้าแม่งบานไปจัดๆเลย
เรื่องกูเหลือ6อ่ะ
10 seconds left.
อุ้ยปืนมึงนี่มันตกแล้วนะฝึกก่อนฝึกก่อนต้องฝึกต้องฝึก
แม่งรัดออฟชัวร์เลย
This way. I'm out of here.
โอ้โหใครใช้สายเวทไว้เฮีย
I'm out of here. Watch out. Take this. Reloading. Go, go, go.
แต่ก็ต้องเรียก
ป่าไว้ไม่ได้เลย
Got one.
กูโดนทุกอย่างเลย
Gotta go.
I suggest you move.
Go, go, go. Out of charges. I'm out of here. Gotta go.
ตายแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้วกูไป แล้ว
Get out of my way. Go, go, go.
I know exactly where you
Get grounded.
โอ้โหเฮียหันไม่ทัน
Gotta go.
โอ้โหเหี้ยเป็นล้านเลยวิ่งเข้าหัวเฉย เอาไม่ทันนะไอ้ยเมื่อกี้
ทันด้วยนะ
เมื่อกี้เข้าหัวเออฟุกจะหยัด
Go, go, go.
ไอ้เฮียเจ๊ อยู่
Enemy spotted C. My ult's up. Coming through.
น้อยด้วย
อ๋อเจ็ดอยู่เนี่ย
Scanning ahead.
Watch out. I'm out of here.
ไอ้เบียร์ไอ้เหี้ยเบียร์
Gotta go.
มึงงงปะเนี่ย
ไปไปไปเลยเหี้ย
Gotta go. Almost out.
เบียร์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 
I'm out of here. Watch out.
อุ้ยไอ้เฮียไม่ตาย100
Reloading.
เฮ้ยข้างบนมาข้างบนมาข้างบนมา
เอ้ยเต็มอะไรไปหมดเลยอ่ะ
Enemy removed.
ข้างบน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 
Reloading. Taken out.
เหี้ยอะไรวะเต็มไปหมดเลย
ขวามาขวามา
One enemy remaining.
วางเลย
ขวามาอีกแล้ว
นี่ล่าสุดอยู่
โอเคนี่ไงนี่ไงหูฟังดีมาแล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้วเป็นเหี้ยชอบทิ้งปืนไอ้สัส
มึงได้ยินเสียง skill ปะเฮ้ยน้องน้องอย่าผลักน้องอย่าผลักกูไปกับไปข้าว
โอ้โห เดี๋ยว กูโดนคนเดียววะ
Your duty. Take this. I'm out of here.
เดินตามมา ไปเลยก็ได้
ไซโล่งนะ
ไปเลยไปเลย
Watch out.
ไอ้น้องเข้ามาดัก
ข้างบนตัวนึงข้างบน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 ตัวนึงข้างบนน่าจะเป็นไอ้เหี้ยหมวกอะ
โอ้โห trade หน่อยเฮ้ย trade หน่อยเฮ้ยจะตายแล้ว
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนข้างบนดูดูดูบนเลยดูบนเลย
มันลงมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วไม่เรียกเปลี่ยนปืนไอ้สัตว์
รอดแล้วรอดแล้ว
I'm out of here.
วู้
โอ้เรียบร้อย
เอว โอ้โหเหี้ยเป็นงานว่ะขี้เกมนี้
ได้ส่งจัดผมเลย
Got it.
สักพักนึงอะฝั่งนู้นมันยัง <laughs> ฝั่งนู้นเครื่องยังไม่ร้อนเลยสักพักนึงอะ
น่าจะออกมาเล่น
Gotta go.
โอ้ย
For you. Take this. Reloading. I'm out of here.
ไปเลยเบียร์วิ่งเลย
Take this.
น้อง โมกยัง
I'm out of here.
โอ้โหแม่งเอ้ย
Reloading.
มันแบมบูเลยกู
ไม่ต้องเข้าไว้
อุ้ย
ไม่ต้องเข้าไว้
Can't use this yet.
มันน่าจะขึ้นข้างบนมั้งที่เดียวเลย
ลงมาจริงนะ
เข้าไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนสีมีดเดี๋ยววันเนี้ย
มันสุ่มสี
ต้องสุ่มได้ด้วยเหรอสี
ใช่นี่ไงจบแล้วหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอพีได้นะกระบอกหนึ่ง
ไม่เล่นนะวันเนี้ย
ใจเย็นดีกว่า ใจเย็นดีกว่าเชื่อกู
เล่น
ทำไมกูไม่เบาบางแบบไอ้ก้าวมั้งวะ
มึงไม่ได้ผิวไหวไข่ลงกูไง
วิ่งไม่เร็วเหมือนกู
กูเพิ่งรู้ว่าเจนมีความสามารถในการเป่าตัวอย่างนี้ด้วยเพิ่งรู้เล่นมาแบบนานแล้วกูเพิ่งรู้
I'm out of here. Shocking. Watch out. Here we go. Out of charges.
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ไม่ยิงทะลุกล่อง
กูกดผิดไอ้แค่กูจะกดปืน
No charges left.
แต่ต้องเข้าสายอื่นแล้ววะ
โลไหม
น้องมกน้องมก
Joke's over! You're dead!
มันน่าจะมาจากข้างบนนะ
หลังมาตัวนึง
เอ้ยมันมาทางเนี้ยทางยาว
Last player standing.
โอ้โหสึกรู้ด้วยนะว่ากูอยู่นี่เชี่ย
โอ้ยเรียบร้อย
เฮียเอาเรื่องมาแล้วแอร์เครื่องร้อนแล้วไง
อยากจับออฟนะไอ้เหี้ยจับออฟไงก็ชนะกูบอกตรง
สักทีไอ้เหี้ย
เอามาดิเอาน้ำมันดิ
เสียงปืนมันแข็งมากเว้ยปืนมึงอะ
เราเก็บ
เอ้ยแต่ว่าเวลาแบบมันยิงตายมันเอฟเฟกต์แบบเอ้าอย่าทิ้งปืนอย่ากู
Gotta go.
ตีตัวหนึ่งเหรอ
Go, go, go. Watch out.
เหี้ยอะไร
มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
This way. Take this. Gotta go.
โอ้ยยิงไม่เข้าหัวพี่น้อง
ว้าว
ตายนะ
Defeated.
เฮียไปเดินมาถือมีดไอ้สัส
โอ้ดีสองตัว
ไอ้เชี่ยเป้าอย่างตรงแต่กูยิงไม่โดน
ทำไมเป้าเป็นสี
I suggest you move.
แย่
กูยืนตรงนี้
มันโดน
โดน
โดนขยับนะขยับนะ
Last player standing.
ขยับไปตรงเป้าพอดีเลย
เนาะ
Scanning ahead.
เฮ้ยวอแตกแล้วเหรอเฮ้ยเชี่ยมันไอ้เหี้ยเจสมันโดดลงไปนี่หว่าไอ้เหี้ยเจสโดดลงไปจริงด้วย
เครื่องมันติดแล้วฝั่งโน้น
มาแล้วนะ
Last round before the switch.
โน่เวลาวางตีอะวาง
ผมยิงไม่ได้พี่วอกันอยู่อ่ะ
ไม่ให้วางเวลาวางตรงนี้ไว้แถวเนี้ยเล่นไกลเล่นง่ายเลยทีนี้แม่งเล่นออฟกูล็อกเก็บเลย
เอออะไรน้อง
ล็อกเก็บแล้ว
Scanning ahead.
Go, go, go. Gotta go.
ไม่ได้ซื้อตามเอาไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งนะ
มีกับดักอยู่นะ
อ๋อ นิดหน่อยเอง
ขนาดนั้น
เขาเริ่มมาแล้วเว้ย
มีคนแฟงไอ้เหี้ยสะเอิดจะแฟง
เชฟเฟอร์อยู่ไหน
อะไรล่ะกู
Last player standing. Spike down.
อุ้ยฝั่งนู้นก็มี
เขาเล่นออฟแล้ว
นี่ไงเจ็ดชนเจ็ดแย่
Switching sides.
ได้
เอ้ยไอ้เก้ากูขอไอ้นั่นเลยชื่อปืนว่าอะไรอะ
Need a drop.